หน้ากล้องหน้ากล้อง
ไหนห้องไหนครับ
เนี่ยเนี่ย มาจะบ้าไปใช้นำตัวอะไรมือเนี่ยเนี่ย
เออ
อันนี้คือน้องมาถามก่อน
อันนี้มาที่ห้องเจ้าสาวครับ
ขออนุญาตขออนุญาตนะ
ขออนุญาตครับ
ขออนุญาตก่อนเลย
จะมาถามเจ้าสาวว่า เจ้าสาวยอมไหมที่จะทำการนิกะห์แต่งงานกับฟอยซอน
ค่ะ
แล้วก็เงินสินสอดของเจ้าสาวเงินค่าตัวนะจะเอาเท่าไหร่
อ่า
ทองที่บอกทองที่บอกนะ
ทองที่บอก
อ๋อห้าบาท
อ่าทองห้าบาทนะครับ
อ๋อห้าบาทที่เป็นห้าบาท
แล้วตอนนี้เจ้าสาวเป็นมุสลิมแล้วใช่ไหม เมื่อกี้ข้อท่านประธานบอกว่าให้เจ้าสาวได้กล่าวกะลิมอ ได้กล่าวคำปฏิญาณที่เป็นภาษาอาหรับแล้วก็ภาษาไทยครับ
พอที่ได้ เอาเดี๋ยว
ที่ได้ที่ได้
อ่าใช่ใช่
แต่ที่ที่บอกว่าอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮฺตะอาลาและข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่าท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นศาสนทูตของพระองค์
เออบอกบอกก่อนแล้วบอกก่อน
แค่นั้นแหละ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้นไม่เป็นไร
ไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องประมาท
อ่า ขอพูดตามได้ไหมคะ
ได้เลยได้เลย
ได้ค่ะ
อัชฮะดูอัลลา
อัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดัน
มุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์
มุฮัมมัดันรอซูลุลลอฮ์
ห้องเวลา
อ๋ออีกอีกอีกใหม่อีกเที่ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ตามเลยตามเลย
เอาอ่ะ
อัชฮะดูอัลลา
อัชฮะดูอัลลา
อิลาฮะ
อิลาฮะ
อิลลัลลอฮ์
อิลลัลลอฮ์
วะอัชฮะดู
วะอัชฮะดู
อันนะ
อันนะ
มุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์
มุฮัมมัดันรอซูลุลลอฮ์
มุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์
มุฮัมมัดันรอซูลุลลอฮ์
เออโอเค
อ่าแล้วภาษาไทย
ข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่า เอ่อไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์อัลเลาะห์และ พระเอ่อมูฮัมหมัดเป็นศาสดา
และข้าพเจ้าปฏิญาณว่า
และข้าพเจ้าปฏิญาณว่ามูฮัมหมัดเป็นศาสนทูตของพระองค์
อืมได้
ห้องเวลาห้องเวลาอย่าลากกันรออย่าลากกันรอ
ค่ะ
แค่นั้นแค่นั้นห้องเวลา
ไม่ต้องตื่นเต้นด้วย
นะครับ ตอนนี้เสร็จแล้วครับลงจากห้องเจ้าสาวครับ <laughs> ต้องอธิบายนิดนึง
สบายที่
ครับ